เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
20 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
พลังประชารัฐให้สมาชิกเตรียมพร้อมอภิปรายพิจารณาร่างพรบงบ 64 แจ้งสัดส่วนรัฐบาล 22 ชั่วโมง ฝ่ายค้าน 22 ชั่วโมงครึ่ง เชื่อแล้วเสร็จตามกรอบเวลาที่กำหนดค่ะ นายวิรัช รัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลแถลงภายหลังเป็นการประชุมพรรคตามวาระงานปกติที่ศูนย์ประชุมพลังประชารัฐที่ถนนรัชดาภิเษกกล่าวว่าในวันนี้เป็นการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2564 และการเตรียมการเพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ในวันเสาร์ที่ 27 มิถุนายน 2563 ในเวลา 13 นาฬิกาซึ่งการประชุมสมาชิกพลังประชารัฐมีสมาชิกเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงและทางพรรคพลังประชารัฐได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2564 ที่จะมีการประชุมในวันที่ 1-3 กรกฎาคมนี้โดยแบ่งสัดส่วนการอภิปรายไว้โดยพรรคร่วมและครม.ได้เวลา 22 ชั่วโมงส่วนทางด้านฝ่ายค้านได้เวลา 22 ชั่วโมงครึ่งโดยจะใช้ระยะเวลาให้เสร็จสิ้นตามที่กำหนดไว้และไม่เกินเวลาเที่ยงคืนครึ่งของทุกวันและจะเพิ่มเวลาจากเดิมให้ประธาน 2 ชั่วโมงโดยเชื่อว่าการจัดสรรเวลาครั้งนี้จะครอบคลุมปัญหาในทุกประเด็นและในวันนี้สมาชิกพลังประชารัฐเตรียมทำการบ้านแล้วและจะมีการจัดสรรเวลาการอภิปรายของสมาชิกแต่ละคนอีกครั้งในวันที่มีการประชุมพิจารณางบดังกล่าวและจะให้แล้วเสร็จในวันที่ 3 กรกฎาคมเนื่องจากในวันที่ 4-7 กรกฎาคมเป็นช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์ซึ่งจะได้ให้สมาชิกลงพื้นที่และร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาค่ะ3พันธมิตรลุยพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาเมืองการบินภาคตะวันออกมูลค่า 3 แสนล้านบาทดันฮับการบินเปิดประตูเศรษฐกิจสู่เอเชียในอนาคตค่ะ นายประเสริฐประสาททองโอสถที่ปรึกษาประธานคณะผู้บริหารบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนเปิดเผยถึงการพัฒนาโครงการสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกว่าบริษัทอู่ตะเภาอินเตอร์เนชั่นแนลเอวิเอชั่นจำกัดกลุ่มกิจการร่วมค้า BBS ผู้ที่ได้รับสัมปทาน 50 ปีจากภาครัฐและได้ลงนามสัญญาร่วมทุนในโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2563 เกิดจากความร่วมมือจาก 3 บริษัทเอกชนใหญ่ได้แก่ บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน บริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชน และบริษัทชิโนไทย Engineering and Construction จำกัดมหาชน ร่วมกันลงทุนประมาณกว่า 290,000 ล้านบาท สำหรับโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกเป็นโครงการสำคัญของประเทศ และเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศตามนโยบายและกรอบการพัฒนาพื้นที่ เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกของรัฐบาล ที่ต้องการให้สนามบินอู่ตะเภาเป็นสนามบินนานาชาติเชิงพาณิชย์หลักแห่งที่ 3 ของกรุงเทพมหานคร เป็นศูนย์อุตสาหกรรมโลจิสติกส์และการบินของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC และเป็นศูนย์กลางของเมืองการบินภาคตะวันออกโดยเชื่อมั่นว่าบริษัทและพันธมิตรจะสามารถพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาให้มีศักยภาพเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และทำให้ประเทศไทยเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนและนายคีรี กาญจนภัทรประธานกรรมการบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชนกล่าวว่ากลุ่มบริษัท BTS มีความมั่นใจ 100% ที่จะเดินหน้าลงทุนพัฒนาระบบภายในสนามบินอู่ตะเภาให้มีความทันสมัย และเตรียมแผนพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ และแผนสร้างระบบเชื่อมต่อการเดินภายในโครงการให้เชื่อมต่อกับระบบการขนส่งภายนอกทุกระบบ รวมถึงโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน และจะมีการพัฒนาระบบรถไฟฟ้า APM เชื่อมการเดินทางภายในโครงการ เพื่อพัฒนาศักยภาพเมืองการบินให้เป็นเขตส่งเสริมเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกค่ะ จบการเสนอข่าว 20:04 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.